มาดูการบวกเวกเตอร์นะ การบวกเวกเตอร์นะบทนิยามที่ 5 เขาบอกว่าให้เวกเตอร์ u แล้วก็เวกเตอร์ v เนี่ยเป็นเวกเตอร์ใดๆ นะเขียนเวกเตอร์ v โดยให้จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ v เนี่ยอยู่ที่จุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ u นะ จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ v อยู่ที่จุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ u นะ ผลบวก ของเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v คือเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ u และจุดสิ้นสุดอยู่ที่ จุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ v นะ ผลบวกของเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เขียนแทนด้วยนี่เขียนแบบนี้นะก็คือเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v นะ ให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ ดังรูปที่ 6 นี่รูปนี้ เมื่อเขียน เวกเตอร์ v โดยให้จุดเริ่มต้นของ เวกเตอร์ v อยู่ที่จุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ u จะได้เป็น เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ดังรูปที่7นะก็คือพูดง่าย เวกเตอร์ u เนี่ย เอามาวางก่อน นะอันนี้เขาเรียกว่าจุด เริ่มต้นของเวกเตอร์ u โอเคป่ะจุดนี้เขาเรียกว่าจุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ u ส่วนจุดนี้ก็เรียกว่าจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ v แล้วก็จุดปลายลูกศรก็จะเป็นจุด สิ้นสุดของเวกเตอร์ v นะ เวลาบวกกันเนี่ยก็คือเอาหางต่อหัวนะพูดง่ายๆคือเอาหางต่อหัว หาง นี่คือ นี่อันนี้คือหาง อันนี้คือหัว นะ เนี่ยก็คือ เอาหางมาต่อหัว อันนี้คือ หางอันนี้คือหัวคือหัวลูกศรนะ นี่ อันนี้ก็คือหาง อันนี้ก็คือหัว นะ ก็คือเอา หางเนี่ยมาต่อหัว หางต่อหัว นะลูกศรมันจะมีหางมีหัวใช่ไหม เนี่ยหางหัว ก็เอาหางเนี่ยมาต่อหัว เอาหางของเวกเตอร์ v มาต่อหัวของเวกเตอร์ u นี่เป็นอย่างนี้เห็นไหม ต่อกันแต่ทิศทางต้อง ไม่เปลี่ยนขนาดด้วยนะต้องไม่เปลี่ยน นะต้องไม่เปลี่ยน นะก็ต่ออย่างนี้ เสร็จปุ๊บไอ้เส้นสีเขียวนะเส้นสีเขียวเป็น เวกเตอร์ u บวกกับเวกเตอร์ v นั่นเอง นะก็คือจุด เริ่มต้นของเวกเตอร์ u แล้วก็จุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ v เนี่ย คือเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v โอเคไหม เนี่ยเหมือนที่เขาเขียนเนี่ยเห็นไหม ให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ดังรูปที่ 6 เมื่อเขียน เวกเตอร์ v นะเมื่อเขียนเวกเตอร์ v โดยให้จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ v อยู่ที่จุดสิ้นสุดของเวกเตอร์ u นี่ไงตรงนี้ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v นะ ทีนี้ก็เป็นตัวอย่าง การบวกเวกเตอร์นะ เช่นภาพนี้นะรูปที่8นะมีรูปที่8กับรูปที่9นะ รูปที่8เนี่ยก็คือ เวกเตอร์ AB อันนี้คือเวกเตอร์ AB เห็นไหม บวกเวกเตอร์ BC สังเกตไหมว่ามันจะมีอะไร มันจะมี B เนี่ยเห็นไหม เหมือนกันเนี่ยเขาเรียกว่า ตัวอักษร มันเหมือนกันก็เหมือนเราตัดทิ้งนั่นแหละนะเหมือนเราตัดทิ้งไปเลยเนี่ยตัดทิ้งเห็นไหม เห็นไหมเหมือนกันก็เหมือนตัดทิ้ง แล้วก็จะได้ตัวอักษรที่เหลือคือ A กับ C เห็นไหม จบ เห็นไหมเหมือน B เป็นตัวเชื่อมเฉยๆนะเราก็ได้เวกเตอร์ AC นี่เห็นไหมจุดเริ่มต้นอยู่ที่ A แล้วจุดสิ้นสุดอยู่ที่ C เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนเราดันจุดนั่นแหละคือว่ามันเหมือนเราดันเม็ดมะขามอ่ะ เพื่อเราดันอย่างเงี้ย นี่คือจุดเริ่มต้นเราจะดันเม็ดมะขามไปตามแรงของเราก็ไปทางนี้ปุ๊บ แล้วก็ดันไปทางซ้าย เม็ดมะขามก็จะมาอยู่ตรงนี้ถูกป่ะแต่ถ้าเราดันตรงนี้ปึ้งเดียวก็เหมือนกับเวกเตอร์ลับอ่ะเป็นเวกเตอร์ลับก็คือ มันก็จะ ไปอยู่ที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเวกเตอร์นี้เขาเรียกเวกเตอร์ย่อยๆนะเอามารวมกันก็จะเกิดเป็นเวกเตอร์ลับเวกเตอร์ AC นั่นเอง หรืออาจจะเป็นอันนี้ อันนี้ก็เหมือนจุดเริ่มต้นเลยเม็ดมะขามก็อยู่ตรงนี้ นะเราจะดันเม็ดมะขามนี่คือเป้าหมาย เป้าหมายอยู่นี่ก็ดันไปนี่ดันไปนี่ดันไปนี่แล้วก็ดันไปนี่เห็นปะเราอาจจะดันเป็นทีเดียวปุ๊บงี้เลยก็ได้ อันนี้เขาเรียกเวกเตอร์ลับเวกเตอร์ลับเพราะฉะนั้นเราเห็นไหม AB นี่เวกเตอร์ AB โอเคป่ะบวกเวกเตอร์ BC นี่อันนี้ บวกเวกเตอร์ CD อันนี้บวกเวกเตอร์ DE อันนี้ ก็จะเท่ากับเวกเตอร์ AE นะสังเกตนะสังเกต นะดูนี่เห็นไหม B เชื่อม C เชื่อม D เชื่อมก็เหมือนเราตัดทิ้งนั่นแหละเห็นปะ เห็นไหมแล้วก็เหลือ A ละ AE นี่ไง โอเคไหมประมาณนี้ อ่ะ ครูลบก่อนนะโอเคป่ะ เวกเตอร์สีเขียวก็เป็นเวกเตอร์อะไร เป็นเวกเตอร์ลับนั่นเองนะก็คือเหมือนเราเดินลัดสนามมานี่เลยแทนที่จะเดินอ้อม ก็เดินมานี่เลยตึ้งถึงเลย เขาบอกข้อสังเกตข้อ 1 ถ้าเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เป็นเวกเตอร์ใดๆแล้ว u เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ก็จะเท่ากับเวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ u อันนี้เขากำลังบอกว่ามันสลับที่ได้นะ ไม่เป็นไร อันนี้เราสลับที่ได้ สามารถเขียนแสดงได้ดังนี้ กำหนดรูปสี่เหลี่ยมหน้าขนาน A B C D ดังรูป นี่คือเขาจะพิสูจน์นั่นแหละว่า เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ u นะ เขาบอกว่าให้ u เนี่ย เป็นเวกเตอร์ AB อันนี้ เวกเตอร์ v ก็คือ AD อันนี้ เนื่องจากเวกเตอร์ AB และเวกเตอร์ DC เนี่ย เป็นเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากัน และมีทิศทางเดียวกันเวกเตอร์ AB อยู่ไหนเวกเตอร์ AB อยู่ไหน เวกเตอร์ AB อยู่นี่ เวกเตอร์ DC อยู่ไหนเวกเตอร์ DC อยู่นี่ ถามว่าเวกเตอร์2อันเนี้ยมันเท่ากันไหม มันเท่ากันไหม มันก็เท่ากันแหละเพราะว่ามันมีขนาดเท่ากันถูกป่ะแล้วมันก็ชี้ไปทิศทางเดียวกันคือจากซ้ายไปขวานั่นเองนะ หรือชี้ไปทางทิศตะวันออกนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ u ด้วยถูกป่ะ ขณะเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันเนาะอันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ v อันนี้ก็เวกเตอร์ v ด้วยเพราะว่ามันมีขนาดไปกันเท่ากันแล้วก็ชี้ไปในทางเดียวกันด้วยอันนี้เป็นเวกเตอร์ v นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวกเตอร์ u ก็คือ DC นั่นเอง เนี่ยตามที่เขาสรุปเห็นปะ ที่ครูบอกไปแล้วมันคืออันเดียวกันในทำนองเดียวกัน เวกเตอร์ v ก็คือ BC ด้วยอันนี้ AD ก็คือ BC อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนนะ เขียนนี้ปึ้งเข้าไป เนี่ยเวกเตอร์เดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่านี่อันนี้นะจะได้ว่าเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ก็คืออะไรก็คือ เวกเตอร์ AB บวกเวกเตอร์ BC นี่เวกเตอร์ AB บวกเวกเตอร์ BC นะก็คือเวกเตอร์ AC ถูกไหมนี่ และ เวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ u ก็หมายความว่าแทนที่จะเดินมางี้เราเดินนี่เราก็จะเดินมานี่เรามาเดิน คือเดินคนละเส้นทาง แต่ว่ามันก็ถึงเป้าหมายเหมือนกันคือที่จุด C อันนี้เดินแนวนอนแล้วเฉียงอันนี้คือเฉียงก่อนแล้วค่อยนอนใช่ปะ มันคือเท่ากันนั่นแหละก็คือ AD บวกกับ DC AB บวกกับ DC ก็คือเวกเตอร์ V บวกเวกเตอร์ U ก็คือ AC แสดงว่าไม่ว่าเราจะเดินนอนและเฉียงหรือเฉียงและนอนเนี่ยมันก็ไปสู่จุดหมายเดียวกันก็คือเวกเตอร์ AC เป็นผลลัพธ์นั่นเอง อันนี้เป็นเวกเตอร์ลัพธ์ นะ คือเวกเตอร์ลัพธ์เนี่ยมันเป็นเวกเตอร์ลัพธ์ที่เท่ากันเวกเตอร์เดียวกัน เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ก็เท่ากับเวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ u นั่นเอง มาดูอีกอันหนึ่งนะข้อ 2 ถ้าเวกเตอร์ u นะเวกเตอร์ v และเวกเตอร์ w เป็นเวกเตอร์ใดๆแล้ว นะแล้วอันนี้คือเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v แล้วก็เสร็จแล้วทำให้เสร็จก่อนนะแล้วก็ไปบวกเวกเตอร์ w จะมีค่าเท่ากับเวกเตอร์ u ไปบวกกับก้อนนี้ก็คือ เวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ w ก็คือพูดง่ายๆคืออันเนี้ยมันเป็นสมบัติ การเปลี่ยนกลุ่มของเวกเตอร์นั่นเอง ก็คือดูสังเกตว่าอันนี้ u v w อันนี้ก็ u v w แต่ว่าอันนี้คำคู่หน้าก่อนเห็นปะเอาเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v มารวมกันก่อนแล้วค่อยไปบวก w ที่หลังแต่อันเนี้ยมันก็ทำ v กับ w ก่อน ทำเวกเตอร์ v กับเวกเตอร์ w ก่อนแล้วค่อยไปบวกกับเวกเตอร์ u ที่หลัง อันนี้เขาจะแสดงด้วยรูปภาพว่า มันมีค่าเท่ากัน คร่าวๆแล้วกันนะ เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ก็คือนี่เวกเตอร์ u ใช่ป่ะอันนี้เวกเตอร์ v อันนี้คือเป็นเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v แล้วก็ไปบวก w ที่หลังก็เอาอันเนี้ย ไปบวกอันนี้ก็ต่อเอาหางมาต่อหัวเอาเวกเตอร์ w เนี่ยมาต่อ หาเวกเตอร์ w มาต่อหัวของเวกเตอร์ u บวก w ต่ออันนี้เป็นเวกเตอร์ลับ อันเนี้ย นะ ก็คืออันนี้แหละ เวกเตอร์สีแดงเห็นปะ เวกเตอร์ AD นั่นแหละ อันนี้คือเวกเตอร์ AD เอามาดูข้างขวามือมั่งข้างขวามือเนี่ยเขาเอา v กับ w มารวมก่อนคือเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะ v บวก w คืออันไหนอันไหน v อันนี้ v แล้วไหน w นี่คือ w อันนี้คือเวกเตอร์อะไรเวกเตอร์ลับของอันนี้ ถูกปะเอาใหม่นะอันนี้ v เวกเตอร์ v บวกเวกเตอร์ w อันนี้คือเวกเตอร์ลับของเวกเตอร์ v บวก w โอเคไหม อันนี้นะจำไว้นะแล้วถ้าไปบวก แล้วก็ u ไปบวกกับเวกเตอร์สีเขียว u อยู่ไหน u อยู่นี่ ต่อ u ขึ้นก่อนนะ u ปึ้งนี่มานี่ แล้วก็บวกนี่เห็นไหมอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันนี้โอเคป่ะพอบวกแล้วเป็นเวกเตอร์ลับที่เท่ากันเห็นไหม อันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ AD เหมือนกัน มันก็มีค่าเท่ากันเห็นป่ะ แค่นี้แหละเขาต้องการพิสูจน์ว่าสมบัติการสลับที่อย่างข้อ 1 สมบัติการสลับที่ข้อ2ก็สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มเนี่ยมันเป็นจริงนั่นเอง โอเคนะ